ใครที่ซื้อรถที่แบบต้องการอัตราเร่งดีๆอ่ะ Toyota สำหรับสินนะคือยืนหนึ่งจริงๆนะครับ ที่อยากให้ spot เลยเนี่ยคือแดชบอร์ดนะครับแผงประตูต่างๆเนี่ย Toyota เนี่ยใช้ชิ้นส่วนในการประกอบเนี่ยน้อยมากๆนะครับคือลดในเรื่องของการที่จะเกิดเสียงในอนาคตนะมันจะไม่มีปัญหาเรื่องนั้นแน่นอนนะครับเพราะว่า Toyota เนี่ยเข้มงวดมาก Toyota เนี่ยเขาจะใช้เครื่องยนต์เนี่ยนะครับมี safety gap ค่อนข้างเยอะ มันก็เลยจะทำให้เครื่องยนต์มันทนทานนะครับหนึ่งคอนเซปต์ในการออกแบบเครื่องยนต์ Toyota งานวิศวกรรมต่างๆเนี่ยเน้นในเรื่องของความทนทานเป็นหลักนะครับแล้วก็การประหยัดน้ำมันเนี่ยถือว่า Toyota เนี่ยให้ความสำคัญมากๆนะครับ